สองตัวนี้นะครับตัวด้านหลังก็ควรจะเป็นสองกำลังสองเหมือนกันนะครับสังเกตนะครับว่าตัวนี้ ก็คือตัวนี้ของบรรทัดก่อนนะครับส่วน กลุ่มนี้ก็คือตัวนี้ของบรรทัดก่อน นะครับส่วน กลุ่มนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นสี่นะครับมันเป็นสี่นะครับแต่ว่าของเก่ามันเป็นหนึ่งดังนั้นก็ต้องลบออกสาม ครับตัวนี้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะครับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันก็คือหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองนะครับลบสามเท่ากับศูนย์นะครับทีนี้มาเขียนตรงนี้นะครับ อ่า x ลบสองทั้งหมดกำลังสองตัวนี้ย้าย สามลบสามนะครับไปไว้ที่อีกฝั่งหนึ่งจากลบก็จะกลายเป็นบวกนะครับทำการถอด รูททั้งสองข้าง ถอดรูทนะครับเราจะเห็นว่าถ้าถอดรูททั้งสองข้างนะครับตัวนี้มันจะตัดกันไป เหลือ x ลบสองอย่าลืมนะครับถอดรูทออกมาปุ๊บนะครับ ตัวรูทสามตัวนี้ก็จะกลายเป็นมีทั้งบวกและลบนะครับของรูทสาม ดังนั้น ค่า x นะครับจะได้จากการย้ายค่าของลบสองนี้ ไปบวกนะครับค่า x ก็จะมีสองค่านะครับก็คือ ค่าของบวกรูทสามนะครับบวกด้วยสองกับลบรูทสาม บวกด้วยสองจาก x นะครับเท่ากับ บวกลบ รูทสาม ครับบวกสอง เราจะแยกค่า x ได้สองคำตอบกรณีที่หนึ่งนะครับ x ครับเท่ากับ รูทสามบวกสองกรณีที่สองนะครับ x เท่ากับลบรูทสามบวกสองนะครับสังเกตนะครับว่ารูทสามเนี่ยมันก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะครับซึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง เนี่ยบวกกับสองนะครับมันเห็นว่ามันจะเป็นสาม สามเกือบสี่นะครับแต่ถามว่าค่า x เนี่ย ควรจะเป็นเท่าไหร่ดูที่รูปนะครับดูที่รูป ค่า x นะครับเป็นเพียงส่วนหนึ่งของ ค่า x นะครับเป็นเพียงส่วนหนึ่งของด้าน ของ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะครับซึ่งด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้มีความยาว นะครับทุกด้านเท่ากันก็คือหนึ่งหน่วยนะครับดังนั้นค่าของ x จะ ไม่ควรที่จะมากกว่าหนึ่งนะครับเราเห็นว่ารูทสามบวกสองนี่เกินหนึ่งไปแล้วนะครับส่วน ค่าของลบรูทสามตัวนี้นะครับบวกกับสองลบรูทสามก็คือลบ หนึ่งจุดเจ็ดสามสองนะครับเวลาบวกสองเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีค่าที่ไม่ถึงหนึ่งนะครับดังนั้นเราจึงเลือก ค่า x ในกรณีที่สองนี้เข้ามาใส่แทนนะครับ เป็นโจทย์ เอ อี คูณ อี ดี เท่ากับเท่าไหร่ เอ อี มันก็คือ x นะครับ คูณกับ อี ดี ก็คือ หนึ่งลบ x นะครับ เท่ากับอะไร ทำการแทนค่า x นะครับตามกรณีที่สองนะครับเข้าไป นะครับแทนค่าเข้าไปนะครับแทนค่าเข้าไป แทนเลยนะครับ ลบ รูทสาม ลบสอง หนึ่งลบด้วย ลบรูทสามลบสอง ทำการเปิดวงเล็บ ครับ เขียนนะครับเขียนให้อยู่ในรูปที่ดูง่ายนะครับเป็นสองลบ รูทสาม เราเรียกมานะครับหนึ่งลบลบเป็นบวกรูทสามนะครับลบบวกเป็นลบสอง จากนะครับ สองลบ รูทสามเมื่อกี้นี้นะครับคูณกับหนึ่งบวกด้วยรูทสามลบ สอง ครับ ก็จะเห็นว่าหนึ่งกับลบสองยังไม่ได้รวมครับก็รวมเป็นทัดมาสองลบรูทสามคูณกับ รูทสามนะครับบวกหนึ่งลบสองลบหนึ่ง คูณกระจายเข้าไปนะครับคูณกระจายเข้าไปนะครับ รูทสามกับสองได้เป็นสองรูทสาม รูทสามคูณกับลบรูทสามได้ อ่า ลบรูทสามกำลังสองนะครับลบสามกำลังสองก็คือสามนั่นเองนะครับ ลบหนึ่งคูณลบสองได้ลบสอง ลบหนึ่งคูณลบรูทสามได้ บวกรูทสาม ดังนั้นนะครับ สองรูทสามบวกกับรูทสามได้เป็นสามรูทสามนะครับลบสาม เจอกับลบสองเป็นลบห้านะครับ เป็นคำตอบ ของค่า x